Ah, look at the top of his head. Huh? <laughs> No, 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 no.
ไอพี่เอ้ยพี่ อ่ะ ป่วยอะพี่
No, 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 no.
ต้องกินยาพี่
Ah, look at the top of his head.
หลอกง่ายจริงๆเลย
No, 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 no.
ไอ้มะละกออิ่มยังอิ่มยังยังอิ่มใช่ไหมนี่มีโจ๊ก อันนี้โคตรอร่อยอันนี้นี่ ต้องเรา
หมูแพงไข่แพงค่าแรงต่ำอยากจะถามผู้นำท่านจะทำอย่างไร รวยกระจุกจนกระจายแล้ว คนไทย
Top of his head.
มีสินล้นตัวไม่มีจะใช้ แต่รัฐบาลไทยยังรับใช้นาย
Top of his head. No, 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 no.
ก็หมูแพงไข่ก็ขึ้นราคาพอไข่ขึ้นก็พาค่าก็ขึ้นตามไข่ พอไข่ขึ้นเคยก็ขึ้นตามไป แก๊สหุงต้มค่าทางด่วนค่าไฟค่าน้ำมันแพงบรรลัยคนไทยแทบสิ้นชีวิน แพงทั้งแผ่นดินแพงทั้งแผ่นดินแล้วน้องพี่จะทำไงดีไม่มีจะกิน ทำงานหาเงินเลี้ยงกายหวังให้ครอบครัวสบายแต่หนี้สินมากมายต้องผูกคอตายกันหลายคน ยุคตกต่ำทางเศรษฐกิจทั้งโลกร้ายโควิดทำให้คนไทยต้องจน
Look at this dude.
สายพันธุ์ใหม่เข้า
No, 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 no.
มามากล้น โอ้ไม่ก็เดลต้ามาปะปนผสมพันธุ์กันจนกลายเป็นเดลตาครอน รัฐบาลเขาอุ้มคนรวยช่วยคนชั้นกลางทิ้งขว้างคนจน เพราะเงินมันเฟ้อทุกคนต้องอดทนนะจ๊ะ
ทำไมไม่เผ็ดวะ ไม่เผ็ดเหรอ มันไม่เผ็ดเลย
หมูแพงก็อย่ากินนะประชาชนอาหารคนจนนั่นก็คือมาม่า
ไอ้พี่
แพงทั้งแผ่นดิน แพงทั้งแผ่นดินแล้วน้องพี่จะทำยังไงดี
Top of his head. No, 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 no.
ไม่มีจะกินทำงานหาเงินเลี้ยงกายหวังให้ครอบครัวสบายแต่หนี้สินมากมายต้องผูกคอตายกันหลายคน ยุคตกต่ำทางเศรษฐกิจทั้งโรคร้ายโควิดต้องทำให้คนไทยจน สายพันธุ์ใหม่เข้ามามากล้น
เสร็จแล้ว
โอไมครอนเดลต้ามาปะปนผสมพันธุ์กันจนกลายเป็นเดลต้าครอน รัฐบาลขออุ้มคนรวยช่วยคนชั้นกลางทิ้งขว้างคนจน เพราะเงินมันเฟ้อทุกคนต้องอดทนนะ จ๊ะ
Look at this dude.
หมูแพงก็อย่ากินนะประชาชนเพราะอาหารคนจน
No, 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 no.
นั่นก็คือมาม่านะจ๊ะ
น้ำยังไง น้ำน้ำน้ำยังไง